สนับสนุนโดยเย็นเย็น Anti Cellulite by Slim Concept ไม่ใช่อะไรก็ได้ต้องดีที่สุดเท่านั้น
ถ้าหนูเกื้อไม่โอเคตรงไหนบอกเฮียนะ หนูมีความสุขไหม
ที่สุดเลยครับ
ดีกันแล้วก็ต้องทำตัวให้มันดู happy หน่อยดิวะ
มันดีเกินไปว่ะ
ถ้าเกื้อรักเฮีย แล้วเฮียก็รักเกื้อ เกื้อก็น่าจะทำมันให้ดีที่สุดหรือเปล่า
ขอบใจนะมึง
มีคนรอให้กลับบ้าน มันดีจริงๆด้วย
โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่เขารักไปหามาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากจะกอดเธออยากจะกอดเธอโอ้ยคนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มา cutie pie
อร่อย
ถึงเกื้อจะทำอาหารไม่เป็นน่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องสั่งอาหารนี่เกื้อว่าเกื้อเก่งมากเลยนะครับ
สั่งบ่อยเหรอ นึกว่าทานแต่อาหารของป้าจ๋า
ก็ไม่บ่อยขนาดนั้นหรอกครับ แต่จะสั่งทีอ่ะก็ต้องคอยหลบป้าจ๋า กลัวป้าจ๋าน้อยใจอ่ะ แล้ว เกื้อก็ชอบดูพวกเพจรีวิวอาหารด้วยครับ
เพราะแบบนี้ มีคนคอยทำให้ หรือไม่ก็สั่งอาหาร ก็เลยทำอะไรไม่เป็น เฮียขอโทษ เฮียไม่ได้ตั้งใจว่าหนู
ไม่เป็นไรครับ เกื้อเข้าใจ
หนูอยากทำอาหารไหมล่ะ เดี๋ยวเฮียสอน
ทำไมเฮียถึงทำเป็นล่ะครับ บ้านเฮียก็มีแม่บ้านตั้งเยอะแยะ ดูเกื้อสิ ขนาดเกื้อไปเรียนเมืองนอกมาคนเดียวอ่ะ กลับมาเกื้อยังทำไม่เป็นเลย
บ้านเฮียไม่ได้สบายอย่างที่หนูคิด เฮียถูกสอนมาว่าถ้าเฮียอยากได้อะไรเฮียก็ต้องขวนขวายหามาด้วยตัวเอง เฮียไม่ได้รวยตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์ ก็ต้องใช้อย่างรู้คุณค่า เวลาเฮียอยากได้อะไร เฮียก็ต้องทำงานเก็บเงินซื้อเอง เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เหรอครับ เกื้อไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
ตอนเฮียเด็กๆเฮียต้องตื่นแต่เช้ามืด ไปช่วยป้าที่โรงน้ำแข็ง ช่วงเช้าของทุกวันเฮียจะยุ่งหน่อย เพราะว่าตลาดสดเปิด ภาพที่เฮียจำได้ก็คือ มารับโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ ส่วนป้ากับเฮีย แล้วก็คนงานสองสามคน จะช่วยยก แพ็คน้ำแข็งส่งตามออเดอร์ พอเจ็ดโมงก็จะได้กินข้าว อาบน้ำ แล้วก็ไปโรงเรียน หลังจากที่เลิกเรียนก็ต้องช่วยงานอีกรอบ ส่งให้กับพวกร้านกลางคืน จนถึงค่ำถึงจะได้กินข้าว ทำการบ้าน แล้วก็นอน
โห ไม่น่าล่ะ ทำไมเฮียถึงตื่นเช้าตลอดเลย
แต่วันเสาร์อาทิตย์เฮียจะได้หยุดงาน ม้าเฮียจับเฮียอาบน้ำ ขัดขี้ไคล เตรียมตัวให้ดีที่สุด และพาไปคฤหาสน์กิรติ ป้าม้าเฮียจะคอยระมัดระวังทุกครั้ง เวลาไปบ้านหนู มันเป็นวันสำคัญของครอบครัวเฮียเลย เฮียต้องคอยระวังตัว กริยามารยาทเรียบร้อย พูดสุภาพ เป็นเฮียอย่างที่หนูเห็น เพราะต้องให้เกียรติคุณตาของหนู และอีกเหตุผลก็คือ ต้องเหมาะสมกับคุณหนู คู่หมั้นของเฮีย
เพื่อเกื้อ เฮียต้องทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ป้ามาเฮียไม่อยากให้ใครมานินทา ว่าบ้านเฮียมาเกาะบ้านหนู แต่สำหรับเฮีย เฮียไม่ได้สนใจหรอก เฮียแค่อยากให้หนูรู้สึกโชคดี ที่ได้มั่นกับเฮีย อยากให้หนูรู้สึกวางใจ ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเฮีย
เฮีย
เฮียไม่อยากให้หนูอาย ที่มีคู่มั่นเป็นเด็กโรงน้ำแข็งอย่างเฮีย
เกื้อไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะครับ
เฮียรู้ว่าหนูไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เฮียจะพิสูจน์ให้หนูเห็น ให้คนอื่นเห็น ว่าเฮียพร้อมจะดูแลหนูตลอดไปจริงๆ
เฮีย ทำให้เกื้อรู้สึกว่า เหมือนเกื้อเป็นคนพิเศษเลยอะครับ
คืนนี้เฮียขอนอนกับหนูนะ
ฮะ อะไรนะครับ
เมื่อคืนหนูนอนห้องเฮีย คืนนี้เฮียจะนอนกับหนูสลับกัน
ไม่ได้ เฮียจะทำอย่างเมื่อคืนทุกคืนเลยเหรอครับ
ชัวร์ เพราะว่าเฮียชอบ
ไม่ดีมั้งครับ ถ้าคุณแม่รู้เดี๋ยวคุณแม่ดุ
หนูก็ไม่ต้องบอกสิ หนูไม่ต้องบอกคุณอา เฮียก็จะไม่บอกมาเฮียเหมือนกัน
เฮีย อืม ไม่เอาแล้ว ไม่เอา อืม เกื้อเหนื่อยแล้วนะ เฮีย แกล้งเกื้อ
เฮียไม่ได้แกล้ง เฮียพูดจริงๆ
พูดจริงๆอะไรครับ
คืนนี้เฮียขอนอนกับหนูได้ไหม
อะไรจะขนาดนั้นนะเฮีย
หนูต้องเข้าใจเฮียนะ เฮียรอของเฮียมาตั้งหลายปี
อืม พอแล้วอืม ไม่เอา เฮีย
เฮียขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเฮีย
หรือมันคือความรัก หรือเธอคือหัวใจ กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง วันในทุกๆเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน นะ รักกัน ให้ฉันเป็นของเธอ
อรุณสวัสดิ์ครับหนูเกื้อ
ไม่บอกอรุณสวัสดิ์เฮียเลยนะ
อืม อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อคืนฝันดีหรือเปล่า ฝันถึงเฮียหรือเปล่า
เกื้อไม่ได้ฝันอะไรเลยครับ เฮียปล่อยเกื้อเลย
เฮียไม่ปล่อย หอมแก้มเฮียก่อน
อืม ไม่เอา
หอมแก้มเฮียก่อน ถ้าไม่หอมแก้มอ่ะ เฮียจะไม่ทำมื้อเช้าให้แล้วนะ เฮียจะกินหนูเกื้อแทน นี่ง่วงหรือว่าเขินเนี่ย
ก็เกื้อยังไม่ชินนี่ครับ
ถ้าหนูเกื้อยังไม่ชินเนี่ย เฮียจะทำแบบนี้ทุกวันเลย
อืม ไม่มีทาง เกื้อไม่ชินหรอก
ทำไมล่ะ
ก็ขนาดเกื้อรู้จักเฮียมาทั้งชีวิต เกื้อยังไม่ชินเลยเนี่ยที่ต้องตื่นมาเจอหน้าเฮียอย่างเงี้ย
งั้นก็ดีเหมือนกัน หนูจะได้ไม่เบื่อเฮียไง
อืม
ไม่เบื่อจริงนะ
อืม
จริงนะ
เฮีย ไม่เอา พอเลย
พ่อโทรมามีอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไร แค่จะถามว่าเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
ครับ
เฮียอีเขาดีกับลูกหรือเปล่า
ดีครับพ่อ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม
ทำไม พ่ออยู่ๆก็ถาม
ก็ไม่มีอะไร คนเดียวไม่กลับบ้านนานแล้ว
เดี๋ยวติดเรียนนะครับ
กลับมาอยู่บ้านไหมล่ะ อากับน้องก็ถามอยู่บ่อยๆ ทุกคนเป็นห่วงลูกนะ
ครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ
เออถ้ามีโอกาสก็ช่วยคุยกับเฮียอี้เรื่องตึกแถวที่รามอินทราให้หน่อย ถามดูซิว่า เขาจะใช้ทำอะไรหรือเปล่า
พ่อจะให้ทำอะไรเหรอครับ
ก็เห็นมันปล่อยว่างๆอยู่ เพื่อเฮียเขาอยากจะทำอะไร
อ๋อ ครับ งั้นไว้เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเฮียดูให้นะครับ
ถามเลยเฮียอยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่ครับ แต่เฮียดูยุ่งๆอ่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าเฮียว่างแล้วเดี๋ยวจะลองถามดูให้นะครับ
เฮ้ย ก็แค่ถามมันจะเป็นอะไรนักหนา หรือกลัวอะไร เฮียไม่ว่าอะไรแกหรอก มีแต่เฮียสิที่ต้องกลัว เรื่องอะไรที่เคยทำไม่ดีไว้กับเดียวอ่ะ พ่อยังจำได้อยู่นะ ฝากไปบอกมันด้วย
คนอะไรชวนไปวิ่งหลังกินข้าว
ก็เฮียกลัวหนูไม่มีแรงจากเรื่องเมื่อคืน
ทะลึ่ง
โอ้ไอ้คนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมาสัก